อืมบักอื้อก็มีเอาไปแกงใส่หน่อไม้เพิ่มเติม ฝรั่งสีดากิมจู มีบักอื้อมีโอ้หลากหลาย พร้อมสับอยู่นี่ผลไม้ก็ได้ เลือกซื้อเลือกหาเอาตามใจชอบ บักสมหม้อก็มีถุงละห้าสิบบาท องุ่นก็มี อืมใช้มันคัดสตรอเบอรี่ก็ยังมีอยู่นะนี่กำลังเริ่มเข้าหน้าหนาวกำลังจะมาหลาย ใช้มันคัดเอ่อก็ถือว่า สวยงาม กล่องละร้อยบาท ใช้มันคัดนี่ที่อยู่ในกล่อง กล่องใหญ่ก็ หลายราคา อ่าสองร้อย ห้าสิบบาทมี องุ่นชัยมัดคัด กิมจูก็มี ห้าสิบบาทโอ้สวยกิมจูนี่สวย อ่าสองโลร้อยหนึ่ง สวยงาม งามงามงามครับ อิสาน บ้านดงบังครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาแวะ เอ่อตลาด ชุมชนห้วยเดื่อ อ่าอยู่ระหว่าง ทางเอ่อเส้นทางที่ไป จากอุดรไปหนองบัวลำภู ก่อนที่ถึงหนองบัวลำภูอยู่ประมาณ สิบกิโลเมตร <coughs> เอ่อมาตามหา อาหาร แนวกินวันเถาะ <coughs> เพราะว่าจะได้หยังไปกินมื้อนี้ หลากหลายมีทุกอย่างอยู่นี่ เอ่ออาหารพื้นเมืองอาหาร เอ่อป่า อาหารตามฤดูกาล มีทุกอย่างพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งว่าสิได้หยังกลับเมื่อบ้านกินแหน่ ดักแด้ กบกิริจีซ้อนมีเบิดล่ะพี่น้องอยู่นี่ อาหารตามฤดูกาลอาหารป่าอาหารพื้นเมือง หลากหลาย ขายเป็นจานเป็นชุดผสมก็มีเนี่ย ห้าสิบบาท ป้ายเพิ่นบอกราคาไว้ ดักแด้ เออดักแด้มันหยังนี่ จักจั่นลูกจักจั่นลูกดักแด้ ลูกจักจั่นจักจั่น ชุดละร้อยบาท อืม ดักแด้ก็มี จิโปม มีเบิดทุกอย่าง กบชำแหละแล้วก็มี
เมียว่ามันตลาดจักเที่ยก็บ่ได้ซื้อจักเที่ย
ปลาหน่อไม้ หนังวัวหนังควายแห้งหน่อไม้สดก็มี มักส้มซอยมักข้าวเมาก็มีนี่จานละสามสิบบาทถึกๆโอ้เป็นตาแซ่บอยู่สีสันก็ได้ ขี้เหล็กสำเร็จแล้วก็มีนี่ผักขี้เหล็กไปฮอดบ้านก็ ยองอย่านางแกงใส่โลด เห็ดก็มีหูหนู ถุงละห้าสิบบาท เอาบ่แพง อ่าเห็ดหูหนูเห็ดกระด้างเห็ด หน่อไม้ หน่อไม้สำเร็จยองน้ำยานางให้พร้อมใส่ผักพร้อม ผักอีตูนำพร้อมเรียบร้อยเลยอยู่ในนี่ แกะถุงแล้วก็เทใส่หม้อโลดห้าสิบบาทกินบ่ไหว อืมบักอือก็มีเอาไปแกงใส่หน่อไม้เพิ่มเติม ผักฝรั่งสีดากิมจู มีบักอือมีโอ้หลากหลาย พร้อมสับอยู่นี่ผลไม้ก็ได้ เลือกซื้อเลือกหาเอาตามใจชอบ บักสมหม้อก็มีถุงละห้าสิบบาท องุ่นก็มี อืมใช่มันคัด สตรอเบอรี่ก็ยังมีอยู่นะนี่กำลังเริ่มเข้าหน้าหนาวกำลังจะมาหลาย ใช่มันคัดเออก็ถือว่า สวยงาม กล่องละร้อยบาท ใช่มันคัดนี่ที่อยู่ในกล่อง กล่องใหญ่ก็ หลายราคา อ่าสองร้อย ห้าสิบบาทนี่ องุ่นชัยมัดคัด กิมจูก็มี ห้าสิบบาทโอ้สวยกิมจูนี่สวย อ่าสองโลร้อยหนึ่ง สวยงาม งามงามงามครับ ว่าน่ะพืชผักก็หลายกล้วย อันนี้ตัวต่อตัวต่อ แกะมาให้สำเร็จแล้ว
จ้าใหม่
กล่องละหนึ่งร้อยบาท ตัวต่อ มะเขือบักพริกที่วัดอยู่นี่ หลากหลาย อ่ามาห้วยเดื่อทั้งที่ก็ได้อาหารมาแล้ว อืม หนึ่งชุดพอ แต่ว่าอาหารก็มีหลากหลายของกินอยู่ตลาดชุมชนห้วยเดื่อเฮานี่ หลายเพราะว่าเป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็ คนบ่ขาด รถจอดหลายเต็มลานจอดรถเลยเนี่ย เต็มลานจอดรถลานจอดรถใหญ่ๆก็มีแต่รถ อ่าคือมันเป็นทางผ่าน อ่าเส้นระหว่างอุดรไปหาหนองบัวลำภู ตลาดชุมชนห้วยเดื่อ หลายเป็นตลาดใหญ่พอสมควรเลยเป็นของป่าอาหารพื้นเมืองอาหารพื้นบ้าน ตามฤดูกาล ก็มี เอ่ออาหารสำเร็จรูปก็มีอยู่นี่ หลากหลายขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปแล้วครับ